สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อใหญ่สำริดรักต่างวัยครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
มื้อนี้มาพ้ออยู่ที่ถนนคนเดิน
ที่นี่เชียงคาน
ที่นี่เชียงคานนะครับ ถนนคนเดินเชียงคานนะครับ
แม่น
บ่รู้ว่าหลายบ่หลาย เพราะว่ามื้อหว่างยามกลางเว็นน่ะ ฝนตกพายุลมแรงเนาะครับผม พายุ
นี่ อันนี้เพิ่นปิ้งหยัง
เบิ่งบรรยากาศเอาเนาะ อันนี้
ฮะ
อันนี้ปิ้งย่าง
เออ ปิ้งกุ้ง มีกุ้งอยู่ดิ
กุ้งปิ้ง เมี่ยงคำ ไม้ละ
ไม้ละ 10 บาท
อ๋อ
นี่อันนี้ตัวนี้
โอ้ คักอยู่
ย่างไปเบิ่งก่อน
ย่างไปเบิ่งเรื่อยๆ นี่ครับผม จะไปเบิ่งบรรยากาศ เพราะว่าเฮาบ่เคยมาเนาะ
นี่ อันนี้มันก็น่าจะมีข้าวอยู่มั้ง
อันนี้เตี๋ยวตุ๋นตำแซ่บ
อันนี้บ่แม่นต้มเส้น
ตำตีนไก่ เออ นี่เตี๋ยวตุ๋น
เตี๋ยวตุ๋น ตีน ตีน
ครับ
กินตีน
ก็มีตั้งแต่พามาเบิ่ง
มาหาก่อนนะ ข้างหน้า
ตอนนี้เขากำลังย่างหาแนวกิน
เออ ย่างไปเรื่อยๆ
อ๋อ อันนี้มันกับข้าว โอ้ มีบักหอยนำ นี่เขาเจ้าจอดซื้อดิ บักหอยนานี่นี่ โอ้โห เป็นแบบแซ่บ
หึ
บักหอยนา
ชอบไหม
ไปเรื่อยๆ เอ้า ลองเบิ่ง หมึกย่าง แต่ว่าห้างๆ เนาะครับ เพิ่นน่าจะขายอยู่
น่าจะมีอยู่
ขายอยู่หน้าบ้านไผหน้าบ้านมันบ่ครับ นะครับ เนี่ยเป็นห่างๆ เนาะ หรือว่าคนตั้งบ่มาขาย แต่ว่าอันนี้เป็นบ้านไม้นะครับ จุดไคลแม็กซ์ของเชียงคานก็คือมีบ้านไม้ ยังคงรักษาไว้อยู่ จะย่างเบิ่งก่อนนะครับ
นี่
อันนี้
นี่ เอากับคุยไง
ยังบ่ชื่อว่า
อันนั้นเพิ่นขาย ข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียว
ว่าอยากกินข้าวไข่เจียว
สั่งไหม ข้าวไข่เจียว 50 บาท
ไปสองมากินอยู่ห้าง
มื้อนี้มากับแตงโมนะครับ เอ้กับน้องมาเจอกัน เมื่อกี้นี่ไปว่าจะไปกินเนื้อย่างเกาหลีนะครับ เพิ่นว่า
กิโลเท่าไหร่
ถามหาตัวบุฟเฟ่ต์นะครับผม ถามหาเนื้อย่างบุฟเฟ่ต์มีบ่ว่าซั่น ถามเจ้าของโรงแรมครับ เพิ่นก็แนะนำให้ว่ามีอยู่ ไปแล้วก็เลยสรุปแล้วว่า มันเป็นบุฟเฟ่ต์กิโล
เป็นกิโล
เป็นชั่งกิโลนะครับ บุฟเฟ่ต์ชั่งกิโล ถามหาว่าบุฟเฟ่ต์หัวละไม่มีเนาะ
แม่น บ่มี มีเป็นกิโล <laughs>
หาซื้อแนวไปกินข้าว
แม่น
หาซื้อแนวไปกินข้าวดีกว่า
เป็นร้านนั่งกินข้าวคือจั่งบ่มี
ก็มีแต่อยู่ริมโขง
เออ แตงโมมีแต่ในริมโขงก็เป็นสุด
ก็ไปเรื่อยๆ ก่อน ไปเรื่อยๆ ก่อน น่าจะมีแวะเป็นร้านเป็นร้านไป คนก็ย่างหลายนะครับ อันนี้คนเดินจริงๆ นะครับ
บ้าบิน
คนเดินแล้วก็จักรยาน
คุณมีเบียร์ลาวพอปะนะ เออ
เดินหาเรื่อยๆ นะครับ เดินไปเรื่อยๆ
พี่อ้อมยังไม่กลับได้เหรอ กลับวันนี้เลยอะ เอ้า กลับตอนกลางคืนเนี่ยนะ
เดินไปเรื่อยๆ นะครับ ถนนที่เห็นก็คือมีแต่จุดไฟไหม้ ก็คือ
จักหน่อยบ่มีแฮงย่างกลับคืน
เพิ่นจะตกแต่งเป็นบ้านไม้นะครับ เป็นบ้านไม้ มาไกลแล้วนะครับ มาไกลคักไกลแน่
จักหน่อยบ่มีแฮงย่างกลับติ
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงนะ
เออ
ไคแน่ได้ฮองท้องบังข้าวหลาม กับข้าวโพด
กระโปรงหลายแท้
เสื้อผ้านะครับ นี่มันเป็นแบบนี้นะครับ
เออ
ของอยู่ของกิน ถ้าพูดถึงว่ามาเทียบกับถนนคนเดินของเมืองอุดร มันคนละฟีล
แม่น คนละแบบ
คนละฟีล คนละแบบ
อันนั้นมีของกินบักหลาย
ๆ อันนั้นมีพ่อค้า
นี่ ปิ้งข้าวจี่ก็ได้แล้วบ่
ข้าวจี่ นี่ได้ฮองท้องก่อนปะ อันละ 10 บาท เอาไหม
นี่ขนมครก
ฮะ
อาหารเวียดนาม
อาหารเวียดนามคืออะไร
ขนมปากหม้อ ฮะ
มันจะมีปิ้งกุ้งกับปิ้งหอย กี้
มันมีแต่ปิ้งอัน อีกระปู
อีกระปู
เนาะ มีแต่ปิ้งกระปู กระปูนี่บ่กินแล้วเนาะ
นี่
เอาไว้นะ
บาร์บีคิว อันนี้เต้าทึง 50 บาท โอ้โห มีเพลงด้วย ก็ที่เป็นที่นะครับ ถึงจะเป็นตึกกระซ่างแต่ว่า
นี่ อันนี้ร้านหยัง
ตกแต่งด้วย
เฮ้ย
ไม้ เหมือนบ้านไม้ครับ
ผัดไทย ผัดไทย
ผัดไทย
จะมีแต่แบบนี้นะครับ หลาย แบบนี้เยอะมาก นี่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่จะเป็นปิ้ง ปิ้ง
ปิ้งแบบนี้
นี่จะเป็นปิ้งปู ปิ้งหอย ปิ้งกุ้งนะครับ อันนี้เป็น
กล่องละ 100 นะคะ
กล่องละ 100
กุ้งดองปูดองนะจ๊ะ
นี่ข้าวจี่ นี่ อันนี้ลูกชิ้น คนห่างๆนะครับ แม่ค้าห่างๆ
โอ้ยขอโทษค่ะ
เขามาย่างเบิ่งคนนี่ก็โอเคนะครับ มาเดินดูคน นี่ อันนี้อะไรนี่ ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
ในข้าวจี่ ข้าวจี่ 10 บาท
ข้าวจี่ร้อนๆนะคะ ไม้ละ 10 บาทจ้า
นี่
มันมีแต่แนวกิน
แปลกมันมีแต่แบบนี้นะครับ เนี่ย ปิ้งเหรอ เหมือนกับว่าเจ้าเดียวกัน เนี่ยนะครับ เหมือนกันเลย
สรุปมันไม่มี มีเบียร์ลาวบักหลาย มีแต่แนวเฮาบ่มัก
<laughs> ก็มี เหมือนกับว่าขายอยู่ร้านไผร้านมันเนาะครับผม
ป้าตัวเฮาย่างมาบ่ไกลๆ เฮาไหวอยู่บ่ย่างกลับ
ไว้ มื้อนี้ แคลอรี่เผาผลาญ อ๋อมีเพลงละข้างหน้านี่
เอาอันนี้ร้านอาหาร
นี่ร้านอาหาร นี่ขายอะไรนี่ ร้านเบียร์
อืม
นี่ร้านเบียร์
นี่อันนวด
อันนี้นวด
นวดบ่
<laughs> ครั้งแรกของพ่อใหญ่สำริดนะครับที่มา
มาเชียงคาน
เชียงคานถนนคนเดินเชียงคานนะครับ
เฮามาสัมผัส <laughs>
ก็พอดีกับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ คนที่ยังไม่เคยมา ก็บ่ได้ว่าดีหรือว่าบ่ได้ว่าบ่ดี นี่เด้นี่เจอนี่
สรุปแล้วก็ดูเอง เอาฮอดวัดแล้วดิ
โอ้ด้านโน้นมีวัด
หมดเอามันบุญวัดบ่หึ
มาเบิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นไข่ปิ้ง บาร์บีคิวแล้วก็ซาลาเปา
นี่ได้นะ
อันนี้
มีอัน
เหมือนกับว่า
ได้ไหมคะ
ปิ้ง เนื้อนะครับ อันนี้ลูกชิ้น อันนี้ขนมเบื้อง
เออมันบ่มีเป็นร้านอาหาร
อันนี้หมึกย่าง
มีแต่ลอตเตอรี่ก็กินบ่ได้ <laughs> อ้าวมันฮอดอันหม้องอันริมน้ำโขงแล้วเด้ นี่ อันนี้นี่ข้าวเหนียวหมูปิ้งนี่ก็แล้วไป
นี่
เนาะ
ฮะ
เดี๋ยวเฮาบ่มีแรงย่างเมือเด้
เอานี่ไปนั่งกินริมโขงมา
อ่ะ
อ่ะซื้อตัวนี้แหละ
มันบ่มีแล้วเด้
เอาปิ้งนี่เนาะ ปิ้งแบบนี้วะ
อันนี้ไม้จักบาทจ้ะ
ไม้ละ20 บาท อันนี้ไม้ละ20 บาท อันนี้เหรอครับ
อันนี้
10 บาท อันนี้10 บาท
อันนี้หมูก็แซ่บ
เออ
อันนี้ล่ะ
10 บาท มีไก่หมูหม่าล่าค่ะ
อ๋อ
มีไก่มีหมู
หมูเอาหมูมาลาเอาหมูสองไม้ เอาหมูน้ำนมไหมหรือว่าเอาแค่นั้นก่อนก็ได้ เอาข้าวสองห่อ
เอาข้าวสองห่อ
มีข้าวกีน้ำนะครับ
ข้าวซองอะ สอง
มันมีแต่คือกันนะครับ มีแต่แบบนี้แหละ อันนี้พ่อว่ามันมีเขานะครับ น้ำดื่ม น้ำเปล่าขวดเล็ก10 บาท
นี่เขาเอาอันนี้สองไม้หมู
ย่างไปกันนะครับ ลบขึ้นเมื่อแล้ว ย่างมาว่ามันใกล้ๆดีครับโอ้
ไก่อยู่เด้
โหไกลมากเลย นะครับไกลมาก มันก็มีซ้ำนี่ก็คือเลย ถอยครับเรือทั้งหน้าบ่ปานใดดอกบ่ค่อยหลาย นะครับน่าจะใกล้จะเบิดแล้วล่ะ เมืองเชียงคาน ในยามค่ำคืน โอ้ร้านนวด คักเด้ เอากินข้าวอิ่มครับ
หรอโอเคร้านนึงอร่อย ตรงไหนตรงปกติครั้งที่แล้วแอนซื้อตรงเลยเซเว่นมาก่อนถึงสี่แยกไฟแดงมันมีร้าน
เอาเปียกก็ได้ เอาตัวข้าวอะ
ไม่ร้านซอยสุดท้ายซอย21
เป็นจั่งใดแซ่บบ่กินข้าว แซ่บแซ่บ
ข้าวเปียกเส้น50 บาทเออข้าวเปียกเนาะ
แต่ก็แซ่บอยู่เด้
อืม
ก็เราก็แซ่บ
นี่
แต่ว่ามันหน่อยเกิน
ได้มันบ่อิ่ม เอา แถมท้ายด้วยปิ้งหมู
เอาไปกินอยู่ห้างเหรอ
ไปกินอยู่ห้อง
พ่อใหญ่สำริดนั่งอยู่หันเลย
เออเอาเบียร์ไปนำ
ซื้อมา50 บาท
เดี๋ยวไปกินปะ
เออเบียร์เหล้าก็มี นี่นะครับ มันจะมีบรรยากาศที่จุดน่าสนใจก็คือมันเป็นเฮือนใหม่นะครับ
ซื้อเบียร์ไปกินปะ
เอาไหม เอาปะ
<laughs> ฮะ
เอาไหม
ฮะ บ่
ฮะ
70 บาท ขอโทษ เขาเอาเบียร์เหล้ามาขายขวดละ90 บาท
บ่
เออ
อ๋อ
พ่อโถมื้อหน้าเขาซื้อมาขายบ่
<laughs>
แพ็คหนึ่ง80,000 100กว่าบาท
นี่นะครับ จุดไคลแม็ก
กินอยู่บ่
จุดไคลแม็กของ
นี่แม่อันนี้มาละ10 บาท
แม่ง ไม้ละ20เด้ล่ะ
10 บาท
บ่
เอาบ่
ก็ได้บรรยากาศนะครับผม
แม่น ย่างจนสุด
ฝากได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม
เจอกันคลิปหน้า
มัน
พบกันคลิปใหม่
มีหยังแบบใดอย่างใดก็เบิ่งในคลิปก็แล้วกันนะครับผม
มันเป็นแนวใดเนาะ กว่าสิได้กินข้าวเนาะ
การสื่อสาร การถ่ายทอด อาจจะบ่ได้คือผู้อื่นนะครับ อาจจะไม่ได้ตามที่อยากจะเบิ่งนะครับ ผมขออภัย ถ้าสื่อสารหรือว่าถ่ายทอดไม่ดีนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้หรือว่ามันเป็นที่ว่ามื้อนี้ตอนช่วงหัวค่ำมันมีพายุมีฝนตกหนักนะครับ มันก็เลยโหลงเหลง หรือว่ามันต้องโหลงเหลงแบบนี้ก็บ่รู้คือกันนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้คงจะไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย